สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หัวข้อนี้คือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ จะเป็นยังไงในปี 2569 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ ดูเป็นแนวทางไปนะคะ เราจะได้ดำเนินชีวิตถูกนะคะ หัวข้อนี้เนี่ยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่มีไม่เข้าเงื่อนไขเนาะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ ขอพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยนะมา คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงจะพบเจอกับเรื่องอะไร มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในปี 2569 มาดูกัน โอ้ขอเปิดไฟนิดนึง โอเคนะใบแรกเป็น8คทานะคะ เป็น Chariot 10 ดาบ โอเคนะ เต่าเสวียนอู่นะคะ เสวียนอู่ เป็นเต่าดำนะคะ แล้วก็เป็นโอ้โห King of Swords นะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ชาววันอาทิตย์ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยนะคะ ต้องเคยผ่านศึกใหญ่นะคะต้องเคยผ่านศึกใหญ่หรือเคยผ่านความเป็นความตายแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยทีเดียวแม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ มี10ดาบขึ้นมานะ การถูกหักหลังการล้มละลาย การสละชีวิต นะคะ หรือหลายๆสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การจบสิ้นความล้มเหลวเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับการงาน การเจอปัญหาหนักทางการงานหรือการเงินนะคะ เนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยผ่าตัดใหญ่ นะใดๆก็ตามนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอหรือมันจะเกิดขึ้น กับชีวิตของคุณ มันเป็นในลักษณะนั้นนะ แต่มันเหมือนกับว่า ชาว วันอาทิตย์นะคะ ที่มีกากบาทเนี่ย แม่หมอไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงดีเดี๋ยวมันจะเกินจริงอ่ะ มันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนคนมีสองชีวิต <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ เหมือนคนที่มีสองชีวิตแต่ที่ว่า ตายหนึ่งชีวิตมันก็ยังเหลือเงาอ่ะเข้าใจตรงนี้ไหมไม่รู้จะใช้คำพูดยังไง มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ มันเลยทำให้ชาววันอาทิตย์ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ เหมือนขุนศึกใหญ่เนี่ยเหมือน King of Swords เลย นะคะ เหมือนขุนศึกใหญ่เหมือน King of Swords ที่ขึ้นมาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานานะคะ จนประสบความสำเร็จและได้ชัยชนะมันเป็นลักษณะนั้นนะคะไพ่นี้คือกวนอูนะคะ ปางบัญชาการปางแม่ทัพเนี่ยเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ หลังจากที่คุณผ่านความเป็นความตายนะ คุณเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ คุณเหมือนได้เกิดใหม่ คุณจะมีลักษณะของความมั่งคั่งและความอายุยืนยาวนะในปี 2569 นี้นะคะแล้วมีความสุขมากขึ้นด้วยนะหลังจากนี้ไปมันเหมือนชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิม คุณจะมั่งคั่งขึ้น คุณจะมีอายุที่ยืนยาวขึ้น แล้วคุณจะแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นในด้านสติปัญญาด้วยนะคะฉลาดหลักแหลมปฏิภาณไหวพริบนะคะความคิดที่รอบคอบและการวางแผนกลยุทธ์ที่มันเฉียบคมมากขึ้นกว่าในอดีตที่คุณเคยผ่านมานะคะมันเหมือนกับว่าในอดีตที่เคยผ่านมามันเคยผิดพลาดมันเคยพ่ายแพ้ มันเคยแบบล้มเหลวมาแล้ว นะแต่หลังจากที่คุณได้ชีวิตใหม่ในปี 69 นะคะมันเหมือนกับว่านะคุณจะหลักแหลมและวางแผนกลยุทธ์ได้อย่างแยบยลมากขึ้นนะคุณจะดุดันมากขึ้นนิสัยเฉียบขาดและเด็ดขาดมากขึ้นคุณจะยอมหักไม่ยอมงอละเอียดรอบคอบนะความคิดความอ่านของคุณมันจะเฉียบคมเด็ดขาดนะตัดสินใจอะไรเนี่ยมันจะต้องมองการไกลก่อนมันจะต้องวางแผนก่อนมันเป็นลักษณะนั้น นะคะ เนี่ยแล้วคุณจะยิ่งใหญ่แข็งแกร่งและมั่นคงได้ปีนี้จะมีอะไรที่หลากหลายเข้ามาในชีวิตของคุณหรือแม้แต่กระทั่งคุณอาจจะเดินทางมากขึ้นการงานเข้ามามากขึ้นการงานหลากหลายด้านเข้ามามากขึ้นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะมาดูกันต่อนะคะ จะเป็นยังไงอีกนะคนวันอาทิตย์ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะมาดูกัน โอ้ The Sun ขึ้นมาเลยแม่หมอบอกแล้วว่าคุณจะเกิดใหม่นะคะ คุณจะเกิดใหม่นะ6Queen of Wands 6ถ้วยโอ้ High Priestess นะคะเจ้าแม่กวนอิมมานะคะแล้วก็เป็น6คทานะ6คทาขึ้นมา โอเคแหละ The Sun ขึ้นมานะคะคุณเปรียบเสมือนคนที่จะได้เกิดใหม่นะคะเกิดใหม่มีชีวิตชีวามากขึ้นมีความตื่นเต้นมีความกระตือรือร้นมากขึ้นมีความรู้จักเอาตัวรอดมีไหวพริบมากขึ้นเขาเรียกว่าลื่นไหลลื่นไหลกลิ้งอ่ะเขาเรียกว่าประมาณนั้นนะคะลื่นไหลมากขึ้นเป็นลักษณะนั้นแล้วก็มีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะโดดเด่น โดดเด่นดุจดวงอาทิตย์เนอะต้องพูดอย่างนั้นเลยนะคะเป็น The Sun เนาะThe Sun นะคะคือความสว่างจะฉายแสงเข้ามาสู่ชีวิตของคุณไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่นาจานะ เป็นไพ่เทพนาจาเปรียบเสมือนบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์นะคะกำลังจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยบุญสำเร็จแบบไม่คาดฝันนะคะคุณจะมีความเก่งกล้าสามารถเอาชนะศัตรูเอาชนะสิ่งชั่วร้ายได้รวดเร็วว่องไวพลังงานของคุณเต็มเปี่ยมทั้งพลังงานทางด้านร่างกายและพลังงานทางด้านจิตใจมีความสดใสมีความเบิกบาน อย่างมากๆเลยทีเดียว นะคะปีนี้เนี่ยคุณจะเขาเรียกอะไรนะมีความเป็นตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากอยากคิดหรืออยากจะทำอะไรคุณจะได้ทำในสิ่งนั้นๆมันเป็นลักษณะนั้นนะเปิดเผยค่อนข้างเปิดเผยเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นแบบนี้เลยถ้าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งจะได้ตำแหน่งที่สูงใหญ่มีตำแหน่งที่มีความสำคัญนะคะคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์มีความกล้าหาญมีความอุดมสมบูรณ์ จะเป็นในลักษณะนั้นน่ะ กล้าหาญแล้วก็อุดมสมบูรณ์ คุณจะเห็นช่องทางทางออก มันเป็นแบบนี้นะ เห็นช่องทางเห็นทางออกในอาชีพเห็นความก้าวหน้า ในใดก็ตามนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นให้มากขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้ นะ มันเป็นในลักษณะนั้นนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมา แม่หมอบอกว่าสำหรับบางคนบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมการปลีกวิเวกหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการบวชก็ได้นะคะ ในเรื่องของการนุ่งขาวห่มขาวการเป็นพระการเป็นชีได้หมดเลยนะ เป็นในลักษณะนั้นบางคนก็คือเก็บตัวมากขึ้นแบบนี้นะคะ นะเป็นลักษณะของความสงบสว่างแล้วก็อิสระแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของปัญญาญาณการรู้ธรรมเห็นธรรม อะไรแบบนี้มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับบุญญาธิการเกี่ยวข้องกับบารมีนะ แม่หมอจะบอกเลยว่าชาววันอาทิตย์นะคะ บารมีของคุณจะโดดเด่นดุจดวงจันทร์บุญญาธิการจะมีมากเลย จะส่งผลให้คุณแต่ตัวคุณเองต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมและความดีนะคะ ต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมและความดีนะคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วได้ชัยชนะกลับมาด้วยมันเป็นในลักษณะนั้นจะคิดหรือจะทำอะไรนะคุณก็จะได้ชัยชนะกลับมามีคนสนับสนุนส่งเสริมนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ เชิดชูคุณอ่ะมันเป็นในลักษณะนี้นะคะ สนับสนุนส่งเสริมแล้วก็เชิดชูนะคุณดูนะมีไพ่หกคทาขึ้นมาแล้วติดกับไพ่แม่ทัพใหญ่เนาะเหมือนคนที่เคยออกศึกมาแล้วอ่ะหรือเรียกว่าเจอบททดสอบในชีวิตค่อนข้างเยอะหรือเรียกว่าหนักหนาสาหัสจนขั้นเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะบางคนหนักขนาดนั้นนะแต่แต่ละคนจะหนักเบาไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เห็นอย่างน้อยมันจะต้องมีจุดจบหรือมันจะต้องมี การสูญเสียการพลัดพรากจากลาหรือมันจะต้องมีอะไรบางอย่างอ่ะที่เกิดขึ้นกับคุณที่ค่อนข้างแรงอ่ะนะแต่แต่ละคนคนละเรื่องคนละแบบไม่เหมือนกัน มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรเนาะเจอกัลยาณมิตรสหายเก่ามิตรเก่าแบบนี้ก็ได้นะหรือการได้ไปทำงานเดิมๆการได้โอกาสจากในอดีตแบบนี้ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันมาดูกันต่อ จะเป็นยังไงอีกนะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมาดูกัน วันอาทิตย์ ว้าวนักรบมาอีกแล้ว Knight of Wands โอ้โห The World ขึ้นมาสุดยอดจริงๆนะคะถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณแล้วนะเอ๊ะความรักทำไมดูเหมือนมีปัญหาอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะหรือแม้แต่กระทั่งอ๋อมันคืออย่างนี้รู้ละนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะใครที่เคยมีรักสามเศร้ารักที่มันไม่ปกติอ่ะรักที่มันไม่ใช่แบบแค่สองหรืออะไรแบบเนี้ย มันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนไปนะมันมีเกณฑ์จบสิ้นจบรอบของมันมันเป็นลักษณะนั้นโดยเฉพาะรักสามเศร้านะคะหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า อ่ะไม่หมอยกตัวอย่างคุณมีคู่รักใช่ไหมแล้วมีคนมาจีบคู่รักคุณแบบนี้หรือมีคนมาจีบคุณแบบนี้ทั้งที่ก็รู้ว่าต่างมีคู่รักอยู่แล้วอ่ะ มีสามีมีภรรยาอยู่แล้วแต่ก็ยังจะมาตื้อนะ อีกคนคนเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปมันจะเปลี่ยนไปนะคะเดี๋ยวดวงตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้เข้าใจไหมมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าทุกอย่างมันจะจบรอบมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปมันจะไม่กลับมาที่เดิมหรือแม้กระทั่งดวงคุณชีวิตคุณก็ตามมันเป็นในลักษณะนั้นเลย นะคะ แต่ถึงยังไงก็ยอดเยี่ยมมากๆแหละไพ่ใบนี้แม่หมอจะบอกเลยนะใครที่ประพฤติธรรมต่อเนื่องยาวนานสั่งสมอินทรีย์บารมีมามากนะคะไพ่ใบนี้คือการจบรอบของการปฏิบัติด้วยก็คือการบรรลุธรรมก็ได้นะ จะเป็นลักษณะดวงตาเห็นธรรมนะคะมีดวงตาเห็นธรรมหรือการเข้ากระแสธรรมแบบนี้ก็ได้แต่ไพ่ใบนี้มุมหนึ่งมันคือการบรรลุเป้าหมายนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการบรรลุเป้าหมายทางธรรมหรือการบรรลุเป้าหมายทางโลกนะคุณจะประสบความสำเร็จมีอิสระมีความอุดมสมบูรณ์อีกมุมหนึ่งไพ่ใบนี้หมายถึงการ move on เข้าใจไหมการ move on เนี่ยการออกจากความสัมพันธ์สามเศร้าความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเอาง่ายๆการ move on ออกจากมันเป็นลักษณะนี้แต่มุมหนึ่งบางคนบางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศได้นะคะมีมา2ใบละนะเกี่ยวกับต่างประเทศได้แบบนี้เป็นต้นบางคนก็อาจจะได้ไปใช้ชีวิตไหมที่ต่างประเทศมันเป็นในลักษณะนั้น นะ สามารถเป็นไปได้สามารถเป็นไปได้นะคะนักสู้ความกล้าหาญ เออหลังเสนเออหลังเสนนักสู้นะคะ คุณจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของการค้นพบตัวเองการค้นคว้าการค้นหาตัวเองนะการที่คุณจะ รู้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเองลึกขึ้นน่ะบางทีคุณอาจบางคนไม่ใช่รู้ตัวเองเสมอไปนะบางคนเฮ้ยฉันทำแบบนี้ได้ด้วยหรอเพิ่งมารู้ตอนที่ทำได้แล้วอ่ะบางทีมันเป็นลักษณะนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมันไม่ได้รู้ตัวว่าเรามีความสามารถอะไรได้ รู้ตัวเองได้ดีอ่ะทุกคนนะ บางทีมันจะเป็นในลักษณะที่ บางทีเจอเรื่องเหนือปาฏิหาริย์อ่ะเป็นลักษณะนั้นได้ นะคะ ส่วนใหญ่ของคุณทำไมไปเกี่ยวข้องกับนักรบเยอะจังนะคะไพ่ที่เกี่ยวกับนักรบไพ่ที่เกี่ยวข้องกับทหาร การบัญชาการดุดันมากๆเลยนะสำหรับชาววันอาทิตย์นะแม่หมอจะบอกให้หลังจากคุณผ่านความเป็นความตายหรือคุณผ่านอะไรมาหนักหนาสาหัสเนี่ยคุณจะเหมือน คุณจะเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่หรือดุมากๆอ่ะเนี่ยที่เห็นนะมันเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ดุแต่ไม่ใช่คนไม่ดีนะมันเป็นในลักษณะของความจงรักภักดีความยุติธรรมความอาถรรพ์การพิทักษ์บ้านเมืองจากศัตรูจากวิญญาณชั่วร้ายจากสิ่งชั่วร้าย เนี่ย มันเป็นในลักษณะนั้นน่ะ นะคะ คุณจะพบทางออกในสิ่งที่คุณวนเวียนมานาน บางคนนะคุณติดหล่มหรือคุณติดอะไรไม่รู้ที่มันเป็นวงเวียนของชีวิตที่คุณแก้ไม่ตกคุณดิ้นไม่หลุดสักทีจะออกจากจุดจุดนี้จะไปจากจุดจุดนี้มันก็ไปไม่ได้ไม่มีทางไปแต่ณจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวคุณจะพบทางออกนะคะคุณจะพบทางออกได้ด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาววันอาทิตย์เจริญปัญญาด้วยนะคะ คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะคะ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน การมีสติเข้าไปรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นถ้าใครเอ๊ะมันคืออะไรไม่เข้าใจ แม่หมอแนะนำให้ฟังธรรมหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโช นะคะ ท่านจะสอนเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติได้ดีมากๆก็ลองเข้าไปฟังดูนะคะ หรือจะเป็นหลวงพ่อพุธก็ได้ หรือจะเป็นหลวงพ่ออื่นๆก็ได้ที่สอนเกี่ยวกับกรรมฐานลองเข้าไปฟังดูนะคะ หลวงพ่อจรัญอย่างเงี้ยเนาะ นะแต่ถ้าวัดของหลวงพ่อจรัญแม่หมอแนะนำให้ไปปฏิบัติเลยนะ ถ้าใครไม่เคยไปลองไปดู แบบนี้จะเป็นอะไรที่ ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้นะ มันจะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ บุญบารมีของคุณจะส่งผลให้คุณมีอำนาจนั่นเองนะ จะส่งผลให้คุณมีอำนาจแล้วเราเป็นที่ดุดัน คือเป็นที่น่ากลัวของศัตรูเอาง่ายๆ มันเป็นแบบนั้นเลย คุณจะชัดเจนเด็ดขาดมากๆจนศัตรูอ่ะ คือเอาอย่างนี้ดีกว่านะเขาพ่ายแพ้ตั้งแต่เขายังไม่ได้จะสู้กับคุณเลยอ่ะ แค่คิดเขาก็แพ้แล้วอ่ะเป็นแบบนั้น จะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะ <laughs> มันเป็นลักษณะนั้นจริงอ่ะมาดูกันต่อนะคะ อีกหนึ่งสำรับนะสำรับนี้เป็นสำรับใหม่ของแม่หมอเลยใหม่กิ๊กๆเลยนะคะ อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวแม่หมอแปลให้ฟัง <laughs> ชื่อไพ่เขาน่ากลัวนิดนึงภาพก็จะดูเหมือนน่ากลัวหน่อยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนวันอาทิตย์นะคะ จะเป็นยังไงในปี 69 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรชีวิตจะเป็นยังไงนะคะไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรมา ตักบาตรว้าวอุ้ยอันนี้ติดมาตั้งศาลนี่ติดมานะ อันนี้เล่าเรียนโอ้โห มีแต่ไพ่ดีๆนะคะ บางคนจะได้เรียนเกี่ยวกับธรรมะเหรอได้นะคะศึกพระ แล้วมาดูนี่ต่อโอ้พระพรหมขึ้นมาเลยนะคะ พระพรหมบันดาลทุกสิ่งสรรพนะคะไม่ว่าการงานการเงินความรักให้เองประสบความสำเร็จทุกสิ่งดั่งปรารถนานี่เป็นไพ่ใบที่82แม่หมอจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในปี 69 นะคะ บุญกุศลเอ่ยเทพยดาเทวาส่งเสริมสนับสนุนชีวิตของคุณให้ประสบสุขประสบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะไพ่ใบแรกก็มาดีแล้วนะคะไพ่ตักบาตรนะคะ ก่อให้เกิดความสุขกายสุขใจนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าการเป็นผู้ให้นั่นเองนะคะนะเขาให้คุณเป็นผู้ให้ให้มากในปี 69 นี้เลยนะ การที่คุณให้นะคะจะบังเกิดความสุขใจพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทั้งผู้ให้และผู้รับ จะเป็นในลักษณะนั้นปีนี้หมั่นสร้างทานบารมีให้มากหรือเรียกว่าเมตตาบารมีก็ได้ด้วยนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เล่าเรียนศึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะให้หมั่นเรียนรู้ให้หมั่นใส่ใจคุณจะประสบความสำเร็จจะมีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จได้โดยง่ายจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนค้ำชูอุดหนุนคุณผลักดันคุณให้คุณประสบความสำเร็จได้โดยง่ายคุณจะปีนี้คุณจะพบครูบาอาจารย์ไม่ว่าครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมจะเป็นคนชี้แนะคอยบอกสอนบอกกล่าวคุณแบบนี้เป็นต้น นะคะแต่สิ่งที่คุณต้องระวังมากๆเลยก็คือเรื่องเพศตรงข้ามนะ ระวังเรื่องเพศตรงข้ามจะถูกประนามหยามเกียรตินะคะหรือว่าไม่ให้เกียรติคุณอันนี้ต้องระมัดระวังนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชายนะคะได้เหมือนกันมาดูกันต่อนะ จะเป็นยังไงอีกนะคะคนวันอาทิตย์ เสียดินแดนว้าว แรกนาขวัญโอเค เสียดินแดนแรกนาขวัญ ผีเด็กเกาะขา สะเดาะเคราะห์นะคะ โอเคอย่าทำสิ่งที่ผิดอันนี้ไพ่บอกเลยนะคะขึ้นโรงขึ้นศาล อันนี้นะไพ่บอกเลยนะ คุณทำอะไรคุณก็รู้อยู่แก่ใจของคุณอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นต้องรีบแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องตามหลักศีลธรรมและกฎหมายแล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะถ้าเราเป็นฝ่ายที่ถูกไม่ต้องกลัวนะคุณมีเกณฑ์แหละที่คุณจะเจอถูกถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกนะคุณจะถูกใส่ร้าย คุณจะถูกใส่ร้ายคุณจะถูกชี้โทษให้ผิดอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะด้วยกุศลบุญบารมีมีพระพรหมจะคอยปกป้องคุณ นะคะเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้มันเป็นในลักษณะนั้น นะถ้าคุณไม่แก้ไขบาปอกุศลตรงนี้จะติดตามคุณไปนะคะจะทำให้คุณทุกข์ทรมานใจอย่างไม่มีทางหลีกพ้นนี่ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คือแก้ปัญหาสะเดาะเคราะห์นี่คือทำ สิ่งที่ผิด คือเปลี่ยนจากสิ่งที่ผิดน่ะ เดี๋ยวไม่ใช่เปลี่ยนสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งถูก คือเอางี้ดีกว่าเลิกทำสิ่งที่ผิดแล้วหันมากลับมาทำสิ่งที่ถูกเข้าใจเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดก็ ถ้าไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่เป็นไรก็จะเป็นในลักษณะนั้นแต่อันนี้เหมือนไพ่เขาเตือนนะคะการทำนายมันเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ทำนายให้คุณคนใดคนหนึ่งนะอันนี้แม่หมอต้องอธิบายให้เข้าใจนะคะหลายคนบางทีไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่เอาเป็นดวงของตัวเองเอาเป็นดวงของคนเดียวเลยอย่างเงี้ย ซึ่งการทำนายเนี่ยมันจะดึงพลังงานของแต่ละคนเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น มันจะค่อนข้างหลากหลายหน่อยนะเราก็จะจับประเด็นเอาเป็นของเราอะเราจะฟังเราก็จะน่าจะรู้เนาะจับประเด็นของเรานะคะ เป็นลักษณะนั้นนะ สิ่งที่อีกหนึ่งเรื่องที่ไพ่อยากจะบอกก็คือในเรื่องของเมตตาคุณต้องเมตตาให้มากเพราะมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะเข้ามาคุกคามคุณ นะ จะเข้ามาคุกคามคุณอาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้นก็ได้นะคะแต่เพียงแต่ตัวคุณต้องถูกต้องและเหมาะสมนะจะนำความสมบูรณ์พูนสุขมาสู่ตัวคุณเองในภายภาคหน้าเอางี้ดีกว่า keyword ของที่เขาจะบอกก็คือว่าคุณต้องดำรงตนอยู่ในศีลธรรมและความถูกต้องนั่นเองแค่นั้นเลยนะคะนอกนั้นไม่ต้องใส่ใจใครจะทำอะไรผิดถูกดีชั่วใส่คุณไม่ต้องสนใจนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมเองเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งสั้นๆที่ไพ่เขาจะบอกคุณมันเป็นแบบนี้มาดูกันต่อเพียงแต่คุณก็มีเมตตาให้มากให้อภัยให้โอกาสแค่นั้นเองจบอ่ะมาดูอีก5ใบสุดท้ายนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนวันอาทิตย์5ใบสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันนะคะ ปี 2569 จะเป็นยังไงและจะเกิดอะไรขึ้นมา คณิกา หญิงคณิกา ปี่พาทย์ ทาสถูกโบย โอเค นะ แล้วก็เผาเทียนเล่นไฟ โอเค นะ ไพ่เผาเทียนเล่นไฟนี่เป็นไพ่ดีนะ เป็นไพ่ดีนะ ไม่ใช่ไพ่เสีย ไพ่ความสุข โอเค มาดูกันต่อนะ อันนี้ลงฝิ่นนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ อย่า ทำสิ่งที่ผิดเพื่อเงิน นะ อย่าทำสิ่งที่ผิด เพื่อ อำนาจ อะไรก็ตาม อย่าทำแค่นั้นเลยนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นมานะคะ บางครั้งอ่ะขึ้นมาหมายถึงว่าบางทีคุณยอมไง คุณยอมแบบบางทีทำกรรมชั่ว ทำกรรมชั่วเพื่อเงินเล็กๆน้อยๆทำกรรมชั่วเพื่ออำนาจแบบเนี้ยอย่าทำนะคะ บอกเลยนะคะ คุณจะต้องสูญเสีย คุณจะต้องเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องเด็ดขาดห้าวหาญเหมือนทหาร เหมือนนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ต้องเป็นในลักษณะนั้นนะ แล้วก็จะต้องมีแขนซ้ายแขนขวาเขาเรียกว่าอะไรนะ สายสัมพันธ์น่ะ นั่นแหละ จะต้องมีตรงนี้ด้วยนะคะ นะ ต้องรู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นนะ อย่าโดดเดี่ยวนะคะ เพราะเวลามีเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณจะมีคนช่วยเหลือ มันเป็นลักษณะนั้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อย่า ดื้อรั้นนะ อย่าดื้อรั้นนะ อย่าขัดคำสั่งคนเป็นนายอ่ะนะคะ เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น ใครเป็นนายเราอ่ะ เขาสั่ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดำรงด้วยความถูกต้องอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีคุณจะคุ้มครองคุณเอง มันเป็นแบบนั้นนะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าจะมีมิตรสหายหรือเรื่องเก่าๆ ผุดขึ้นมานะ มิตรสหายเก่าๆคิดถึงคุณอะไรแบบนี้ได้นะคะ มิตรสหายหรืออะไรพวกเนี้ยคิดถึง นะ ใครที่เจอสถานการณ์อะไรที่ไม่ดีที่ย่ำแย่อยู่ตอนนี้นะ อย่าปล่อยให้จิตตกหดหู่นะคะ ฟื้นตัวขึ้นมาเด้งขึ้นมาเลย ฟื้นชีวิตขึ้นมาเลย อย่าหมดอาลัยตายอยากนะคะ ลุกขึ้นสู้ เดี๋ยวสิ่งดีๆ เดี๋ยวทางออกคุณจะเจอแล้วล่ะนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ